ห้า สิ่งที่เราขาดไม่ได้เวลาไปวิ่งประจำปี สองพันยี่สิบห้า อย่างแรกเลยก็จะเป็นขวดน้ำโอวาร่าที่คุณแฟนซื้อให้ แต่เวลาเราไปวิ่งตามสวน เราก็จะทิ้งไว้ในรถนะ เพราะว่ากลัวหาย แต่ชอบกระติกรุ่นนี้เพราะสีสวย ดูดง่ายและสีไม่โหล อย่างที่ สอง ก็จะเป็น AirPods Pro สาม เสียงดีมาก เงียบ ตัดเสียงได้ดีสุดๆ ที่สำคัญแน่นกระชับกับรูหู แต่ต้องลองไปเปลี่ยนขนาดของจุกให้เข้ากับรูหูเรา ซึ่งถ้าเปลี่ยนได้พอดีเนี่ยมันก็แน่นขนาดที่เหงื่อเราเข้าไปไม่ได้ อย่างที่ สาม ก็จะเป็น Apple Watch Ultra สาม ที่ถ้าไม่มีเนี่ย คือบอกเลยว่าวันนั้นไม่วิ่งแน่ๆ เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีเป้าหมาย ซึ่ง Apple Watch ก็สามารถบอกเราได้หมดเลยตั้งแต่ pace ระยะทางไปจนถึง วี โอ ทู Max อย่างที่ สอง ก็จะเป็นกางเกง support กล้ามเนื้อ ซึ่งเราชอบใส่กางเกงแบบนี้มานานมากๆแล้วเวลาเราออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นเตะบอลเล่นบาสตีเทนนิส รวมไปถึงวิ่งด้วย ข้อดีของมันคือเบาบาง และช่วยพยุงกล้ามเนื้อลดอาการบาดเจ็บได้ และข้อสุดท้ายก็จะเป็นแว่น Oakley ที่ปกติเราก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่ใส่เพราะว่าเราสายตาสั้น กลัวมองอะไรไม่เห็น แต่พอเรามาใส่รุ่นนี้ตอนมีแดดแล้วเนี่ยคือมันดีมากๆไม่แสบตา แถมเลนส์พริซึมเนี้ยทำให้ภาพที่เราเห็นมันสว่างและชัดขึ้นอีก ที่สำคัญเบาใส่แล้วไม่หลุดไม่ขยับเลย คือของโคตรดี คือใส่แล้วแม่งโคตรเท่ และนี่ก็จะเป็น ห้า ไอเทมประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราขาดไม่ได้สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ถ้าเราไปเจออะไรดีๆมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนะครับ